เอามาดูลูกใส่กระเป๋ากัน ได้ลงรถ
เหมือนเด็กอะบางทีก็เหมือนผู้ใหญ่บางทีก็เหมือนเด็ก นี่
กอดแม่ครัวเลยเหรอ โอ้ตี 2เลยเหรอเมื่อคืน
ช่วยกันมือเลือดไหลหมดเลยเจมส์จิ๊บ
เลือดไหลเหรอ
ทำเพราะใคร
หนู
เขารักหนูไหม ตั้งใจขับด้วยนะได้ไปแล้ว อย่าให้สายพานหลุดนะ ครัว จิ๊บจินโจมันอยู่กลับก่อนนะไม่ได้ปลุกหนูหนูนอนอยู่กัน เดี๋ยวบ่ายสองมีไป เทสทดสอบร่างกายนี่ครับพี่กัก โอเคไหม มันอยู่ พูดอะไรสักคำนี้มีอะไรบอกพี่บีมไหม พี่บีม
ถึง
ถึงรักษา ดูแลรถหกล้อไว้ดีๆ ถ้ามีแมคโครแล้วได้ ร่วมทีมงานกัน ตักละ เที่ยวละ600นะ อะไรนะทุ่งแสงทอง ทุ่งแสงทอง ตำซิ่ง
เดี๋ยวช่วงเกี่ยวข้าวก็พี่บีมก็จะไปขนข้าว
ไปช่วยขนข้าวเฮ้ยหกล้อใหญ่จะลงได้นี่เขาใช้แต่รถไถลากกันทั้งนั้นเลยนาย
อ้าวแถวบ้านหนูมันมีทางน่ะ
ติดลมไหม มีทางไหม
ถึงติดลมรถเกี่ยวก็ลากได้
โอ้ เอางั้นเลยนี่
วันนั้นไงไปกู้มันหนองบูดใกล้ๆตรงทางเข้าอ่ะ โอ้
แล้วหกล้อแล้วที่บ้านหนูให้ที่อื่นมาไอ้นี้ใช่ไหมมาขนใช่ไหม
จมอ่ะ ไม่ลุงหน้าบ้านคนให้
รถเขาเก่าแล้ว
ให้พี่บีมไปขนเลย
รถเขาเก่าแล้วเนาะ แรงไม่ค่อยดีแล้วยี่ห้ออะไร
ไม่ดีอะไรโอ้โห
อีบูบุ
ไม่ใช้
โตโยต้า ลุงจำได้อยู่สีฟ้า โตโยต้า
แต่รถอีบัวกระบะ
อ๋ออุ้ย ขับร
โคตรผุ
ถวนไปดูอีกรอบไหม
ฮะ
เมื่อกี้ขับรถวนไปดูอีกรอบไหม
ไม่รู้อะไร
ไปปะ ไปไหมล่ะ ปะโถ อุ้ย อะไรวะ
ท่อ
อ๋อ ถ้าลุงคนนั้นทำ